Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะล็อฟท์ นครราชสีมา โครงการตั้งอยู่ใกล้สถานศึกษา อาทิ โรงเรียนสารสารสารวิเทศ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สดชื่นกับบรรยากาศด้วยโอโซนท่ามกลางธรรมชาติ โครงการตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองเจ็ดสามทับหนึ่ง ตำบลหนองจะบก อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสองจุดสี่ ตารางวา สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะล็อฟท์ นครราชสีมา โดยเริ่มต้นจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นครราชสีมา สอง ขับตรงไปยังถนนราชสีมา ปักธงชัยประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมหาวิทยาลัย จากนั้นขับตรงไปอีก สองจุดหก กิโลเมตร แล้วกลับรถ ขับตรงไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.